ตอนแรกอะค่ะเราเข้าใจว่าตัว Google อะค่ะมันมีอะไรที่แบบว่าเป็น basic basic เราสามารถทำได้ แต่พอมาเรียนเนี้ยเราได้รู้ลึกขึ้น เราได้รู้ว่ามันสามารถใช้งานได้มากกว่านั้นอีก
ปกติเราใช้เราก็ใช้ด้วยตัวของเราเอง แต่ว่าพอมาเรียนวันนี้ปุ๊บก็ได้รู้ว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่มันเราไม่เคยใช้ ตอนแรกเราคิดว่าการทำงานของเราอ่ะมันจะเป็นการทำงานแบบ individual แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วว่าถ้าเกิดเรามาใช้ระบบเนี้ยมันก็คือเราจะข้ามพวก infrastructure เกี่ยวข้องต่างๆกับทางด้าน IT ไป แล้วก็ทำให้เราสามารถทำงานที่เป็น collaborate อย่างแท้จริงได้นะครับ หมายความว่าทั้งองค์กรเนี่ยก็คือใช้บนแพลตฟอร์มเดียวกันไม่ได้ข้ามไปข้ามมาอย่างที่ตอนแรกเป็น
ฟังก์ชันที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นเมลที่เข้ามามันจะเป็นกลุ่มอะไรบ้าง เพราะว่าด้วยความที่ของเราเป็นฝั่งบัญชีเมลเราจะเข้าเยอะแล้วเราก็ได้แบบจัดหมวดหมู่ของการที่แบบเมลที่จะเข้ามาได้ เพื่อให้หาเมลของลูกค้าได้ง่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ